ครับสวัสดีครับอยู่กับร้อยเจ็ดสิบบ้านปลาคาร์ฟนะครับ อยู่กับฟาร์ม ปลาคาร์ฟนะครับ ทั้งนำเข้าแล้วก็ลูกนอกนะครับ มีทั้งฝีมือคนไทย นะครับแล้วก็นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นปลานำเข้า เรามีทุกรูปแบบนะครับ แต่ตอนนี้ เราก็ได้สร้างบ่อนะครับสำหรับ พี่ๆน้องๆที่จะมาชมปลานะครับ ไม่ว่าจะเป็น คนที่จะสร้างบ่อนะครับเข้ามาดู เข้ามาสอบถามนะครับวิธีการสร้างนะครับสูตรในการ สร้างนะครับ บ่อแล้วก็ จะมาดูปลานะครับ จะมาให้อาหารปลานะครับจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้นะครับเข้ามา ชมกันก่อนนะครับ สำหรับบ่อนี้ก็เป็นบ่อติดกระจกนะครับหนา สิบสองมิลนะครับนี่ เรียกว่าอย่างหนาเลยนะครับ สำหรับบ่อนี้สิบสองมิลครับ ระบบกรองความพิเศษของสองบ่อนี้นะครับ เรียกว่าเป็นบ่อหน้าโชว์รูมแล้วกันนะครับตอนนี้ก็เติมน้ำนะครับกำลังจะได้ที่เลย ครับ สำหรับบ่อนี้ความพิเศษก็คืออย่างที่ คลิปก่อนหน้านี้ครับเราได้ บอกว่าบ่อนี้เราใช้ชุดกรองชุดเดียวครับ เราสร้างชุดกรองชุดเดียวแต่ยิงสะดือบ่อนะครับ แล้วก็ต่อชุด skimmer เข้ามาหาชุดกรองชุดเดียวเพื่อใช้ปั๊มน้ำตัวเดียวนะครับมันจะช่วยประหยัดไฟนะครับ แล้วก็เราก็ ใช้ปั๊มน้ำที่มีขนาดวัตต์ต่ำนะครับ เท่าที่เท่าที่ดูข้างกล่องนะครับเท่าที่สั่งซื้อมา วัตต์มันต่ำครับ แต่ ลองไปวัดจริงเนี่ยวัตต์มันจะเท่าไหร่ก็ ก็ก็ยังไม่เคยวัดนะครับแต่ เราอิงจากโรงงานนะครับ ค่าวัตต์จากโรงงานก็ค่อนข้างน้อยนะครับอยู่ที่ ถ้าจำไม่ผิด ห้าพันห้าร้อย ลิตรตัวนี้นะครับโซโบ ห้าพัน เอ หรือเปล่านะครับ บี โอ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่เรียกว่าเป็นยี่ห้อโซโบนะครับ รุ่นประหยัดไฟ สามสิบห้า วัตต์เท่านั้นนะครับเราก็ใช้ ปั๊มน้ำตัวเดียวในการ ดึงน้ำมาบำบัดในช่องกรองนะครับ ปั๊มน้ำมันจะอยู่ห้องสุดท้ายนะครับ แล้วก็ปล่อยให้น้ำไหลเอื่อยๆนะครับไม่ไม่ใช้ระบบบำบัด ที่แรงนะครับ ไม่ใช้กระแสน้ำที่แรงนะครับเราใช้การนี่ครับ เอื่อยๆนะครับเพื่อบำบัดน้ำนะครับ แล้วก็จะใช้ ปั๊มลมทั้งฟาร์มเนี่ยนะครับนี่บ่อใหญ่ด้วยนะครับบ่อเล็กด้วย แล้วก็รวมถึงสองบ่อนี้เราจะใช้ แอล พี ร้อยตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า เราจะ จ่ายลมให้กับทุกบ่ออย่างไรนะครับร้อยเจ็ดสิบบ้านปลาคาร์ฟก็จะอัปเดตให้ให้ดูเรื่อยๆนะครับ นี่ เดี๋ยวมาดู วิธีการต่อของเรานิดนึงนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจงานสร้างบ่อนะครับ ร้อยเจ็ดสิบบ้านปลาคาร์ฟนะครับให้ ให้คำปรึกษานะครับ ให้คำปรึกษา ตามงบประมาณของท่านนะครับ เราอาจจะไม่ได้กับจำกัดว่า ตันละเท่านั้นเท่านี้นะครับเราอาจจะไม่ได้กำหนดนะครับแต่ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับมีงบประมาณเท่านี้นะครับเข้ามา เข้ามาศึกษาปรึกษาได้นะครับติดกระจกหรือไม่ติดกระจกเป็นบ่อ นะครับลอยไม่ลอยยังไงก็เข้ามาสอบถามได้นะครับ สำหรับบ่อนี้ก็เอาไว้ให้พี่ๆนะครับได้เลือกชมปลา นะครับจากฟาร์มชั้นนำของประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ ฟาร์มชั้นนำของไทยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่า ปลาที่แอดมินมีในสต็อกนะครับจะเอาชุดไหนมาลงนะครับ โชว์อยู่หน้าฟาร์มให้พี่ๆน้องๆเข้ามาเลือกชมครับขอบคุณครับ